นี่คือมิติที่จะพาคุณมาเจอกับฝันสุดพิศวง เรื่องราวของเอ็ดเวิร์ด ฮอลล์ผู้ติดอยู่ในห้วงความฝันอันแสนเลวร้าย The Twilight Zone Perchance to dream มิติที่อยู่เหนือการรับรู้ของมนุษย์ มิติที่กว้างใหญ่และไร้ซึ่งกาลเวลา จุดคั่นกลางระหว่างวิทยาศาสตร์และเรื่องงมงาย ในความกลัวที่ลึกที่สุดของมนุษย์ กับจุดสูงสุดของความรู้ทั้งปวง นี่คือมิติที่เราเรียกกันว่า The Twilight Zone และคลิปนี้พวกเรา The Parallel จะพาทุกคนมารู้จักกับเรื่องราวของเอ็ดเวิร์ด ฮอลล์ ชายผู้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับการพักผ่อน เพราะทุกครั้งที่เขาหลับจะต้องเจอกับความน่ากลัวของหญิงสาวปริศนา ในช่วงที่ผู้คนต่างหยุดพักจากความเหนื่อยล้า เวลาพักเที่ยงของคนนับพันในเมืองหลวง แต่ไม่ใช่กับชายคนนี้ เอ็ดเวิร์ด ฮอลล์ โดยท่าทางที่ไร้เรี่ยวแรง คล้ายกับคนที่ง่วงนอนเอามากๆ จนผู้คนที่เดินผ่านไปมาต้องทักเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง ซึ่งธุระของฮอลล์คือการที่เขาต้องเข้าไปพบกับนักบำบัดในตึกใหญ่ละฟ้าแห่งนี้ เพื่อรักษาปัญหาอาการนอนบางอย่างที่ส่งผลแย่กับชีวิตเขา เมื่อฮอลมาถึง เลขาสาวก็กล่าวทักทายและเชิญเขาเข้าห้องบำบัดทันที แต่ฮอกลับจ้องเลขาสาวด้วยสีหน้าสงสัย คล้ายกับว่ามีอะไรในใจสักอย่าง ก่อนจะสลัดความคิดแล้วก็เดินเข้าห้องไป ภายในห้องบำบัด หมอที่เป็นผู้ดูแลกำลังนั่งรอเขาอยู่ แล้วก็ได้สังเกตเห็นอาการเหนื่อยล้าของฮอลที่เดินเซเข้ามาอย่างไร้เรี่ยวแรง จึงรีบเข้าไปพยุงเขา แล้วพามาพักที่เตียงบำบัด ด้วยเตียงที่นุ่มสบาย บวกกับอาการเหนื่อยล้า จากการที่ไม่ได้หลับมาหลายวัน ก็ทำให้ฮอเผลอหลับไปชั่วขณะ แต่ก็เป็นเวลาเพียงแค่ครู่เดียวเท่านั้น เมื่อเขารู้สึกตัวว่าเผลอหลับไป ก็ดีดตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หมอที่ผิดสังเกตจึงได้ถามกับฮอว่า ไม่พักผ่อนต่ออีกสักหน่อยล่ะ คุณดูล้านะ ฮอตอบ ผมทำไม่ได้ ผมต้องไม่หลับ คุณรู้ไหมว่าผมตื่นมานานแค่ไหนแล้ว 87 ชั่วโมง อยู่มาทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าถ้าผมนอนเมื่อไหร่ล่ะก็ ผมคงไม่มีทางได้ตื่นขึ้นมาอีกแน่ จากนั้นฮอก็ขออนุญาตหมอสูบบุหรี่ เพราะว่ามันคือวิธีเดียวที่จะทำให้เขาตื่นตัวได้ หมอถาม ตอนนี้คุณโอเคขึ้นแล้วหรือยัง ถ้าโอเคแล้ว บอกผมหน่อยสิว่าคุณเป็นอะไร ผมจะได้ช่วยคุณได้ ฮอตอบ คุณช่วยผมไม่ได้หรอกหมอ ผมคงทำได้แค่รอมัน แล้วเขาก็เดินตรงไปทางหน้าต่าง จากนั้นก็เปิดมันออก โน้มตัวลงไปมองวิวด้านล่างของตึกสูงนี้ หมอที่รู้สึกกังวล กลัวว่าฮอจะคิดสั้น จึงรีบพาเขาออกจากหน้าต่างทันที ฮอเลยถามกับหมอไปว่า คุณคิดว่าผมจะกระโดดลงไปงั้นเหรอ ผมน่ะอยากอยู่มากกว่านะ แค่ต้องการสูดอากาศนิดหน่อยก็เท่านั้น หมอที่เห็นถึงความอยากมีชีวิตของฮอลเลยบอกให้เขาเริ่มเล่าถึงปัญหา ฮอลจึงเดินกลับมาและตรงไปยังภาพวาดและถามเปิดประเด็นว่า คุณเคยดูภาพนี้แล้วมันขยับได้เองไหม หมอเริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมา แต่ก็ยังตอบฮอลอยู่ ไม่นะ อย่างน้อยๆก็เท่าที่ผมเห็น ฮอลตอบ แต่ผมทำให้มันขยับได้นะ คือตอนเด็กๆ ผมชอบภาพวาดแบบนี้มาก แม่เลยบอกให้ผมลองจ้องมันดู ให้นานพอ ก็จะสามารถเห็นมันขยับได้ ในตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยเชื่อแม่เท่าไหร่หรอก แต่ตัวผมก็อยากเห็นมันขยับอยู่ดี คืนนั้นผมเลยได้ลองจ้องมันดู นานเป็นชั่วโมงเลย แล้วมันก็ขยับได้ หมอได้พูดสวนไปว่า แต่คุณรู้ใช่ไหมฮอลว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา ฮอลตอบ รู้ครับ แต่หลังจากนั้นผมก็ดันควบคุมมันไม่ได้ ทุกครั้งที่ผมเห็นภาพแบบนี้ มันก็จะขยับเอง แล้วสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อคือ ความคิดมันคือทุกสิ่ง ถ้าคุณคิดว่าเจ็บที่แขน คุณก็จะเจ็บจริง หมอตอบกลับด้วยความเห็นที่ตรงกัน นั่นสินะ จินตนาการมันแข็งแกร่ง ยิ่งกับเด็กที่กำลังโต แล้วแบบนี้มันเกี่ยวอะไรกับปัญหาการนอนของคุณงั้นเหรอ ฮอจึงเริ่มเล่าความจริงให้ฟัง เมื่อตอนที่อายุ 15 เขาได้พบว่าตัวเองมีอัตราการเต้นของหัวใจที่เร็วผิดปกติ หมอจึงสั่งห้ามเขาไว้ว่าไม่ให้ทำอะไรก็ตามที่ส่งผลต่อการกระตุ้นหัวใจให้เต้นจนเร็วเกินไป อย่างการออกกำลังกายหรือการใช้แรงมากๆ แม้ทางกายจะห้ามได้ แต่ทว่าเขากลับลืมไปหนึ่งสิ่ง สิ่งที่ส่งผลกับการเต้นของหัวใจโดยตรงและยากต่อการควบคุม นั่นก็คือจินตนาการ ส่งผลทำให้ 3 ปีก่อนหน้านี้ ฮอลก็ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากที่ได้อ่านข่าวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกฆาตกรรมโดยฆาตกรที่แอบอยู่เบาะหลัง และเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ฮอลต้องขับรถกลับบ้านในตอนกลางคืน ระหว่างถนนที่เงียบและเปลี่ยว เขาก็คิดว่ามันอาจจะมีใครสักคนที่แอบอยู่ข้างหลังนั้น เหมือนกับในข่าว ฮอลเลยเอาแต่จ้องกระจกหลังอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็กลับไม่มีอะไร จนกระทั่งจินตนาการมันได้สร้างเธอขึ้นมา ที่จู่ๆเบาะข้างหลังที่ว่างเปล่าก็ปรากฏสายตาของหญิงสาวผู้หนึ่ง ซึ่งนั่นทำให้ฮอตกใจเป็นอย่างมาก จนทำให้เกิดอุบัติเหตุในที่สุด แต่ก็โชคยังดีที่เขารอดชีวิตมาได้ กระทั่งอาทิตย์ก่อนหน้านี้ หญิงสาวคนนั้นกลับปรากฏตัวอีกครั้งในฝันของฮอลคืนนั้นฮอลกลับมาบ้านด้วยความเหนื่อยล้า จึงพักผ่อนอย่างรวดเร็ว ซึ่งฮอลได้รู้สึกตัวอีกครั้งในฝัน เขารับรู้ได้ว่ามันเป็นสวนสนุกที่ทุกอย่างล้วนบิดเบี้ยวไปหมด แต่ตัวเขากลับรู้สึกว่ามันสมจริงมาก เขาได้เข้าไปเที่ยวเล่นตามบูธต่างๆ จนกระทั่งถึงบูธแสดงโชว์พิเศษ มายาแม่แมวสาว ที่เปิดตัวมาด้วยการเต้นสุดเย้ายวนของหญิงสาวหน้าตาดีในชุดลายเสือดาวสุดเซ็กซี่ ฮอลจ้องมองตาไม่กระพริบแต่ทว่าเขาก็กลับนึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้ว่าสายตาคู่นี้มันคือสายตาคู่เดียวกับที่เขาเห็นในตอนเกิดเหตุทำให้ฮอตัดสินใจวิ่งหนีไป แม้ว่าเขาจะวิ่งหนีออกมาได้ไกลขนาดไหน ก็ไม่วายที่เธอจะตามมาทันและถามกับฮอว่า เอ็ดเวิร์ดคุณวิ่งหนีทำไมเหรอคุณกลัวสินะฮอตอบกลับอย่างกังวลใจ เดี๋ยวคุณรู้ชื่อผมได้ยังไงทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงนี่มันเป็นแค่ฝัน มายาตอบกลับด้วยท่าทียั่วยวนชวนหลอน ฉันรู้อยู่แล้วมากับฉันสิ จากนั้นมายาก็จับมือฮอไว้แล้วพาเขาไปยังบูธแห่งหนึ่งที่ชื่อบ้านแสนสนุกพร้อมกับคำยั่วของมายาว่า เราเข้าไปข้างในนั้นกันเถอะที่ที่มันทั้งนุ่มมืดและหนาวฮอที่เหมือนโดนมนต์สะกดก็ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะซื้อตั๋วแล้วพาเธอเข้าไป แต่ในนั้นกลับไม่ใช่อย่างที่ฮอคิดภายในบูธบ้านแสนสนุกมันเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่ากลัวรูปปั้นและหุ่นสยองมากมายซึ่งฮอก็เป็นคนหนึ่งที่อ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้มากๆและด้วยความน่ากลัวแบบนี้จึงทำให้ฮอตัดสินใจทิ้งมายาไว้และวิ่งหนีไป ก่อนที่เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกโดยสภาพหัวใจที่เต้นเร็วจนผิดปกติ ทำให้ฮอคิดว่ามันเป็นแผนการของเธอที่ต้องการจะฆ่าเขา หมอที่สงสัยจึงได้ถามกับฮอไปว่า แล้วคุณรู้จักเธอหรือเปล่าฮอตอบ ไม่ผมไม่รู้จักเลยอาจจะน่าคุ้นๆไปบ้างแต่ผมมั่นใจว่าผมไม่เคยเห็นเธอมาก่อน หมอยังถามย้ำไปอีกว่า แล้วคุณคิดว่าเธอต้องการจะฆ่าคุณจริงๆงั้นเหรอฮอตอบ แน่นอนสิเพราะว่าในคืนต่อมาผมก็ยังฝันถึงเธออีก ในความฝันฮอได้กลับไปยังสวนสนุกอีกครั้งและมันก็ยังต่อเนื่องจากความฝันครั้งที่แล้ว เขากำลังวิ่งหนีเธอจนได้ไปหยุดพักที่หน้าเครื่องเล่นรถไฟเหาะแต่ไม่ทันไรมายาก็เดินตามเขามาทันฮอพยายามไม่ให้เธอเข้ามาใกล้แต่มายาก็ยังคงโน้มน้าวเขาต่อ ไม่เอาน่าอย่ากลัวไปเลยมันไม่มีอะไรหรอกคุณก็เป็นคนพูดเองนี่ว่ามันเป็นแค่ฝันตอนนี้คุณจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องมาสนใจที่หมอห้ามไว้หรอก และเธอก็พยายามชี้ไปยังเครื่องเล่นหวาดเสียวที่อยู่รอบๆเขา มาเถอะมาสนุกกันให้สุดๆไปเลย จากนั้นเธอก็จูงมือเขาเข้าไปยังเครื่องเล่นรถไฟเหาะแม้สีหน้าของฮอจะกลัวและไม่เต็มใจก็ตาม ภายใต้เสียงล้อรถที่กำลังเคลื่อนปะปนไปกับเสียงหัวเราะชอบใจของมายามันก็กลายเป็นความน่ากลัวที่ฮอไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตทำให้ตอนนี้หัวใจของเขาเต้นแรงมากๆจนแทบจะทนไม่ไหว เขาทำได้แค่ขอร้องให้มันหยุดปะปนไปกับเสียงหัวเราะของมายาและคำพูดของเธอที่โน้มน้าวให้เขากระโดดลงไป ฮอสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งด้วยอาการหวาดกลัวเป็นอย่างมากและเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าถ้าเขาหลับครั้งต่อไปเขาจะต้องกลับไปยังเครื่องเล่นนั้นอีกครั้งและมันก็อาจจะกลายเป็นจุดจบของเขาก็เป็นได้ฮอเล่าเรื่องทั้งหมดให้หมอฟังด้วยความกลัวก่อนที่จะขอตัวไปสูดอากาศข้างนอกเพื่อสงบสติอารมณ์แต่แล้วฮอที่เปิดประตูออกไปก็กลับต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นเข้ากับบางสิ่งนั่นคือเลขาสาวที่กำลังนั่งพิมพ์งานอยู่แต่ทว่าใบหน้าของเธอกลับคล้ายคลึงกับมายาอย่างน่าตกใจฮอที่เห็นแบบนั้นก็กลัวจนแทบจะคุมสติตัวเองไม่อยู่จึงวิ่งหนีกลับเข้าห้องบำบัดอีกครั้งก่อนที่จะคิดและตัดสินใจวิ่งฝ่ากระโดดทะลุหน้าต่างห้องเพื่อหนีจากมายา จนเมื่อตัดภาพกลับมาในห้องกลับกลายเป็นหมอที่กำลังนั่งรออะไรสักอย่างแล้วจึงตัดสินใจเรียกเลขาสาวให้เข้ามาช่วยเขาตรวจดูคนไข้หน่อยซึ่งนั่นก็คือฮอลที่กำลังนอนหลับอยู่ หมอได้จับชีพจรของฮอลแล้วก็พูดว่า ให้ตายเหอะผมเกรงว่าเขาอาจจะตายแล้ว เลขาสาวตกใจและถามกลับ ได้ยังไงกันคะเขาเพิ่งเข้ามาแค่ไม่กี่นาทีก่อนนี่เอง หมอตอบ ผมรู้เขาเข้ามาแล้วก็นอนพักเขาเพิ่งหลับไปได้แค่2 วินาทีเองมั้ง มีคนเคยพูดไว้ว่าความฝันมันใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววิก็เพียงพอสำหรับการมอบบางสิ่งบางอย่างให้และมันก็มีเพียงแค่คนในฝันเท่านั้นที่รู้ว่ามันคืออะไร ใน The Twilight Zone นี่ก็นับว่าเป็นตอนที่ 9 ของซีรีส์ The Twilight Zone ในชื่อตอน Perchance to dream ครับซึ่งมีคอนเซปต์ของตอนคือฝันร้ายเอาชีวิต เป็นเรื่องราวของเอ็ดเวิร์ด ฮอลล์ชายผู้มีปัญหาเกี่ยวกับอัตราการเต้นหัวใจที่มันเร็วเกินไปเขาจึงต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้หัวใจวาย แม้ทางกายจะเลี่ยงได้แต่ทางจินตนาการกลับไม่ครับมันทำร้ายเขาด้วยความกลัวทั้งในโลกความเป็นจริงและโลกความฝัน เขาจึงได้เข้ารับการบำบัด ตอนแรกฮอลเข้ามาในห้องบำบัดด้วยความเหนื่อยล้าเขาจึงล้มนอนลงบนเตียงแต่เพียงแค่ครู่เดียวเขาก็ดีดตัวเองขึ้นแล้วเริ่มอธิบายให้นักบำบัดฟังถึงอาการและสาเหตุที่เขาเป็นฮอเล่าถึงหญิงสาวนามว่ามายาที่เขามักจะโดนเธอหลอกหลอนอยู่ในฝันอยู่เสมอ จึงทำให้เขาคิดว่าถ้าเกิดเจอเธออีกครั้งแล้วล่ะก็เขาต้องตายแน่ๆ เมื่อเขาอธิบายเสร็จก็บังเอิญไปเจอกับเลขาสาวที่ดันมีหน้าตาคล้ายมายาทำให้ฮอตกใจกลัวจนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง แต่ท้ายที่สุดแล้วเรื่องก็เฉลยว่าทั้งหมดนี้มันคือความฝันของฮอลที่เผลอหลับไปตั้งแต่ตอนเข้าห้องบำบัดใหม่ๆแต่ด้วยความกลัวในฝันนี้ก็ทำให้เขาหัวใจวายตายไปซะแล้ว ซึ่งถ้าจากการตีความของผม ผมคิดว่าหน้าตาของมายาจริงๆแล้วอาจจะเป็นใครก็ได้ครับ บางวันอาจจะเป็นสาวที่ฮอเดินผ่านก็ได้ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเราจะฝันถึงใครคนหนึ่ง คนคนนั้นต้องเป็นคนที่เราเคยเจอมาก่อน บวกกับตอนที่เจอเลขาสาวครั้งแรก เขากลับไม่มีอาการอะไรเลย ทั้งๆที่จำเหตุการณ์ในฝันได้ตั้งขนาดนั้น และสาเหตุที่ฮอจำได้ว่านี่คือมายา ก็อาจจะเป็นเพราะเขาจำได้จากความรู้สึกมากกว่าครับ จึงทำให้จินตนาการใช้จุดนี้ ยืมรูปร่างหน้าตาของหญิงสาวที่ฮอเคยเจอ มาใช้แทนตัวตนของตัวเองในฝัน และหลอกหลอนฮอไปเรื่อยๆทุกคืน EP นี้แอบหลอนมากเลยครับ ยิ่งตอนที่มายาหัวเราะบวกกับซาวด์แทร็กแล้ว เป็นผมผมก็กลัว ยิ่งรูปแบบการเล่า การแสดง ไหนจะตอนจบอีก ผมชอบมากเลยครับ ผมเลยให้คะแนนความชอบอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ซาวด์แทร็กชวนหลอน เล่าสนุก ไอเดียบรรเจิด สุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามครับ เพื่อในอาทิตย์หน้าเราจะได้พบกับแดนสนธยาอีก สำหรับคลิปนี้พวกเรา The Parallel ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครับ
Thank you, and good night.